เรามาเริ่มกันที่ภาพข่าวที่ต้องบอกว่าน่าสะเทือนใจจริง ๆนะคะ ภาพของทหารไทยที่ศรีสะเกษต้องเสียขาไปเพราะเหยียบทุ่นระเบิด แล้วพอเรามาดูข้อมูลในมือเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลย แต่มันเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะ ในรอบไม่ถึง 5 เดือนด้วยซ้ำ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งๆที่มันควรจะสงบไปแล้ว วันนี้เรามีข้อมูลเชิงสืบสวนหลายชิ้นเลยค่ะ เราจะมาลองเจาะลึกปะติดปะต่อกันดูว่าวิกฤตครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่
ใช่ครับ เพราะสถานการณ์มันบานปลายเร็วมากจริง ๆ จากแค่เหตุการณ์น่าสลดใจ กลายเป็นความตึงเครียดระดับประเทศไปเลยในเวลาแป๊บเดียว คือมันเหมือนมีชนวนหลายอย่างที่ รอวันระเบิดอยู่แล้วนะครับ พอมีอะไรไปจุดประกาย มันก็ลุกพรึบขึ้นมาทันทีเลย เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวพาดหัวเยอะมากครับ
อย่าปล่อยเป็นภาระสังคม
งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่เจ็บป่วยที่สุดก่อนเลยดีกว่าค่ะ
คอมเมนต์ต่อมา ซอยบ้านอยู่ไหนครับ
คือ
คอมเมนต์ต่อมากันจอมพลังช่วยสู้
ความสูญเสียของกำลังพลของเรา
พี่กันครับผมขอความอนุเคราะห์หน่อยนะครับ
7 นายใน 7 เหตุการณ์ที่แตกต่างกันแต่
ช่วยดันเคสนี้หน่อย
สิ่งที่น่าสนใจในรายงานก็คือว่า
เอาเรื่องไอ้หน้าตัวเมียนี้ให้ถึงที่สุดขอบคุณครับ
จุดเกิดเหตุมันกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั้งนั้นเลย
คอมเมนต์ต่อมาอันนี้บ้านผู้เสียหายเองเลยเหรอคะที่ไปจอดรถ
ทั้งศรีสะเกษอุบลแล้วก็สุรินทร์
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอคะ
คือมันเป็นโซนที่มีทั้งปราสาทสำคัญแล้วก็ช่องทางผ่านแดนด้วย
สามีผู้เสียหายไม่มีใครช่วยเลยเหรอ พ่อคนสติไม่ดีเอง
มันดูไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ
ยังไม่กล้ายุ่งเลยค่ะ จากคลิปถ้ามันแก้ยาก
ประเด็นเรื่องไม่บังเอิญนี่แหละครับที่สำคัญมาก
ใครช่วยไม่ได้ก็ตีมันคืนเลยค่ะเป็นบ้านฉันก็ตี
เพราะมันไปตรงกับหลักฐานชิ้นใหญ่ที่ทางกองทัพบกเขาเอาออกมาเปิดเผย
ดูจากคลิปเหมือนคนหลอน คอมเมนต์ต่อมา
คือจากการที่หน่วย EOD เข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะครับ
ขอทราบหน่อยครับว่าอยู่แถวไหนเหรอครับ
เขาไม่ได้เจอกับระเบิดเก่าสมัยสงครามที่หลงเหลืออยู่
คอมเมนต์ต่อมาอะไรคือใครใช้มึงมา บ้ามาก
แต่สิ่งที่เจอคือ
คอมเมนต์ต่อมาหากันจอมพลังเลยดูตำรวจมันจะทำงาน
ทุ่นระเบิดล็อตใหม่ครับ
เดี๋ยวนะคะคำว่าล็อตใหม่นี้
ไหม คอมเมนต์ต่อมาน่าจะหลอนยาเปล่า
ในทางทหารมันหมายความว่ายังไงคะ
ระแซงเปล่า คอมเมนต์ต่อมาพี่ออกมาจากบ้านตรงนั้นหรือยังคะเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
คือไม่ใช่แค่ระเบิดเก่าที่เพิ่งถูกค้นเจอ แต่เป็นระเบิดที่เพิ่งถูกผลิตเพิ่งถูกเอามาวางเมื่อเร็วๆนี้อย่างนั้นเลยเหรอคะ
คอมเมนต์ต่อมาเอาใจช่วยครับ
ใช่เลยครับ
รอติดตามตอนต่อไปครับขอให้มีคนเข้ามาช่วย
ความหมายมันต่างกันฟ้ากับเหวเลย
คอมเมนต์ต่อมาดีที่ไม่มีอาวุธอะไร
ถ้าเป็นระเบิดเก่านะครับ
อันตรายมากๆเด็กก็ยืนอยู่สงสารเลย
มันคือโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าจากอดีต
คอมเมนต์ต่อมาสงสารเด็กมากค่ะ
เป็นอุบัติเหตุ แต่พอเป็นระเบิดใหม่เอี่ยมที่เพิ่งถูกนำมาวางในเขตแดนไทย
คอมเมนต์ต่อมาบ้าก็อยู่ส่วนบ้าที่บ้านก็ควรดูแลดีกว่านี้นะ
มันเปลี่ยนสถานะทันทีเลยครับ
คอมเมนต์ต่อมา
จากอุบัติเหตุกลายเป็นการรุกรานโดยเจตนา
แล้วยืนดูเฉยๆเลย คอมเมนต์ต่อมามึงไปหาหมอ
มันคือการส่งสารท้าทายกันซึ่งหน้าเลย
เอาใบรับรองแพทย์ไว้
ว่า
คอมเมนต์ต่อมาเก็บบาดแผลไว้ให้หมด
ฉันเข้ามาในบ้านคุณได้นะ
บอกแล้วให้กดหมู่
ซึ่งนี่เป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพอย่างร้ายแรงที่สุดเลยครับ
คนแบบมันต้องจัด เก็บบาดแผลไว้ให้หมดบอกแล้วให้กดหมู่คนแบบมันต้องจัด
โหพอฟังแบบนี้แล้วมัน น่าโมโหมากเลยนะคะ
คอมเมนต์ต่อมาเอื้อมกับตำรวจมาก
แล้วการกระทำที่อุกอาจขนาดนี้
ไม่ทำอะไรเลย
มันทำให้นึกถึงบทสัมภาษณ์ชิ้นหนึ่งที่เรามีอยู่
ต้องรอให้เป็นข่าวใหญ่โตถึงจะทำงานสินะ
เป็นของพลโทบุญสินภาคกลาง
คอมเมนต์ต่อมาถ้าแถวบ้านนะโดนแล้ว
อดีตแม่ทัพภาคที่2
คอมเมนต์ต่อมา
ท่านออกมาพูดถึงเรื่องที่มันคาใจท่านมาตลอด
แล้วทำไมคุณลุงไม่ช่วยอะไรปล่อยให้แตะแบบนั้นคืองง
ก็คือเรื่อง คำสั่งหยุดยิงปริศนา
ครับประเด็นนี้เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากเลยครับ
อยู่นะสงสารพี่เขาอะเด็กมันจะคิดยังไง
เพราะพลโทบุญสินเล่าว่า
คอมเมนต์ต่อมาเป็นกูวิ่งหยิบอะไรได้มึงโดนคืนบ้างแหละ
ในช่วง 6 ชั่วโมงแรกของการปะทะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองของการชิงความได้เปรียบทางยุทธวิธีเลยนะ
กูไม่ยอมเจ็บฝ่ายเดียวแน่ มึงบ้าได้ กูก็บ้าได้มาดิ
จู่ๆก็มีคำสั่งมาจากใครบางคนให้หยุดยิง ซึ่งท่านมองว่าคำสั่งนั้นมันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย ตรงกันข้ามครับ มันกลายเป็นการเปิดโอกาส เปิดช่องว่างให้ฝ่ายตรงข้าม รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเราได้สะดวกขึ้น และอาจจะเป็นช่วงเวลานั้นเองที่มีการลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดล็อตใหม่พวกนี้
แล้วก็มีจุดที่นักวิเคราะห์หลายคนให้ความสนใจมากๆเลยก็คือการใช้คำพูดของพลโทบุญสิน ท่านไม่ได้ใช้ศัพท์ในวงการทหารอย่างพี่เพื่อนหรือนาย แต่ท่านใช้คำว่าคุณ ซึ่งมันฟังดูห่างเหินแล้วก็ผิดปกติมากในวัฒนธรรมของทหารนะคะ
ใช่ครับ นักวิชาการด้านการทหารหลายคนตีความตรงกันเลยว่า การใช้คำว่าคุณที่ดูเป็นทางการแล้วก็ไม่คุ้นเคยแบบนี้ มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าคนสั่งอาจจะไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบทหารด้วยกัน แต่อาจจะเป็นคนจากฝ่ายการเมือง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามมาเลยว่า ใครกัน ใครที่มีอำนาจมากพอจะโทรไปสั่งแม่ทัพภาคให้หยุดยิงได้ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนั้น
แต่เพื่อความเป็นธรรมนะคะ ในข้อมูลก็มีระบุเหมือนกันว่า มันมีคำสั่งหยุดยิงที่เป็นทางการจริง ๆ ในวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองประเทศ มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่า ท่านอดีตแม่ทัพอาจจะสับสน หรือว่ามีเรื่องไม่พอใจส่วนตัว
เส้นเวลาของเหตุการณ์มันค่อนข้างชัดเจน คำสั่งหยุดยิงที่เป็นทางการในวันที่ 28 นั้น คือกระบวนการทางการทูตปกติที่เกิดขึ้นหลังการปะทะไปแล้วระยะหนึ่ง แต่คำสั่งปริศนาที่พลโทบุญสินพูดถึง มันเกิดขึ้นในช่วง 6 ชั่วโมงแรกของการปะทะเลยครับ ซึ่งเป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายทางทหารจริง ๆ มันเป็นคนละเหตุการณ์กัน และจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคุณคนนั้นคือใคร
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันมีคำสั่งลึกลับเกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยมีคำสั่งที่เป็นทางการตามมาทีหลัง พอเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทั้งเรื่องทุ่นระเบิดล็อตใหม่ ทั้งปมคำสั่งปริศนาที่ยังคาใจ พอมาเกิดเหตุทหารเหยียบระเบิดซ้ำอีกเป็นครั้งที่ 7 มันก็เลยเหมือนฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ
ฝั่งเส้นสุดท้ายจริง ๆ ครับ ความอดทนของฝ่ายรัฐบาลก็หมดลงทันที แล้วการตัดสินใจที่ตามมาก็คือ ฉีกข้อตกลงสันติภาพทิ้งเลย ประกาศยุติข้อตกลงทั้งหมด ซึ่งท่านนายกอนุทินชาญวิรกูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวมาก บอกว่าติดตามสถานการณ์ 24 ชั่วโมง และก็อ้างคำสอนโบราณว่า แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรรพ
เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยนะคะว่าเราไม่เล่นด้วยแล้ว
ชัดเจนและรุนแรงมากครับ และผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นแทบจะในทันทีเหมือนกัน เพราะแค่1วันหลังจากไทยประกาศยกเลิกข้อตกลง ก็เกิดการปะทะอย่างหนักหน่วงขึ้นที่จังหวัดสระแก้วเลย สถานการณ์มันถูกยกระดับจากความขัดแย้งตามแนวชายแดน กลายเป็นภัยความมั่นคงเต็มรูปแบบไปแล้ว มันเหมือนกับว่าสะพานที่เคยใช้เจรจากันอยู่เส้นสุดท้าย มันถูกระเบิดทิ้งไปแล้วเรียบร้อย
ตอนตัดสินใจฉีกสัญญาแบบนี้ ในแง่หนึ่งมันก็สะใจนะคะ มันคือการแสดงออกว่าเราจะไม่ยอมอีกต่อไป แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วนี่เป็นการเดินหมากที่ฉลาดที่สุดแล้วหรือยัง ซึ่งมันก็ไปตรงกับบทวิเคราะห์ของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรสุรชาติบำรุงสุขที่น่าสนใจมากค่ะ ท่านตั้งคำถามง่ายๆ แต่บาดลึกว่าโอเค ถ้าเราคิดว่าข้อตกลงเดิมมันทำให้เราเสียเปรียบ การยกเลิกมันก็สมเหตุสมผล แต่คำถามคือแล้วถ้ากลับไปที่โต๊ะเจรจาใหม่เนี่ย มีอะไรรับประกันว่าเราจะได้ข้อตกลงที่ดีกว่า 4 ข้อเดิมที่เรามีอยู่
ประเด็นนี้คมคายมากครับอาจารย์สุรชาติ ชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่สวนกระแสเลย ท่านเสนอว่าลองคิดกลับกัน ถ้าจริงๆ แล้วข้อตกลง 4 ข้อเดิมนั้น เราได้เปรียบอยู่ล่ะ บางทีทางเลือกที่ดีกว่าอาจจะไม่ใช่การรื้อกระดานทิ้ง แต่เป็นการคงข้อตกลงนั้นไว้ แล้วใช้มันเป็นเครื่องมือกดดันให้อีกฝ่ายต้องปฏิบัติตาม เพราะการทำลายทุกอย่างแล้วไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ มันเสี่ยงเกินไป เราอาจจะได้ข้อตกลงที่แย่กว่าเดิมกลับมาก็ได้
ฟังดูเหมือนกับว่าเราอาจจะมีไพ่ที่ดีอยู่ในมือแล้ว แต่แทนที่จะใช้ไพ่นั้นเล่นเกมกดดันคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆ เรากลับเลือกที่จะสับไพ่ใหม่ทั้งกอง แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะได้ไพ่อะไรกลับมา ซึ่งมันอาจจะเป็นไพ่ที่แย่กว่าเดิมก็ได้
ภาพนั้นเลยครับ และนี่คือสิ่งที่อาจารย์สุรชาติเตือนว่ารัฐบาลไทยอาจจะกำลังติดกับดัก ติดกับดักของปัญหาทางยุทธวิธีหรือ tactics ซึ่งก็คือการตอบโต้สถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างเรื่องทุ่นระเบิดนี่แหละครับ แต่การกระทำแบบนี้มันอาจจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์หรือ strategy ในระยะยาวได้ ท่านใช้คำที่เฉียบมากว่า ชัยชนะทางยุทธวิธีไม่เคยนำมาสู่ชัยชนะทางยุทธศาสตร์ คือเราอาจจะชนะการปะทะเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ แต่ถ้าเรามัวแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นฝ่ายที่ต้องคอยวิ่งไล่ตามเกมของกัมพูชาอยู่ตลอดเวลา
ในบทวิเคราะห์ของอาจารย์สุรชาติ ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ท่านวิเคราะห์จากโพสต์ของเพจกองทัพบก แล้วชี้ให้เห็นประโยคที่ถูกขีดเส้นใต้สีแดงไว้ คือประโยคที่ว่ากองทัพไทยเตรียมรบ ท่านบอกว่าคำนี้มันมีความหมายลึกแล้วก็หนักแน่นกว่าแค่คำว่าพร้อมรบเยอะเลย แล้วท่านก็ใช้สำนวนเปรียบเปรยที่เห็นภาพมากว่า การที่ท่านนายกอนุทินออกมาพูดแบบนั้น มันเหมือนกับการตีเช็คเปล่าให้กับกองทัพ
ถูกต้องครับคำว่าพร้อมรบ มันคือสภาวะปกติของทหารอยู่แล้ว แต่เตรียมรบเนี่ยคือการเข้าสู่โหมดเตรียมการเพื่อสงครามเต็มรูปแบบแล้ว ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวคนละระดับกันเลย และการที่ฝ่ายการเมือง ตีเช็คเปล่า หรือให้อำนาจกองทัพตัดสินใจปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีการควบคุมทางการเมืองที่ชัดเจน มันคือการเดิมพันที่สูงมากๆครับ เพราะสถานการณ์มันอาจจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้
แล้วแก่นคำคิดของอาจารย์สุรชาติจริงๆ คืออะไรคะ คือเราควรจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้
แก่นของท่านคือต้องถอยออกมามองภาพใหญ่ครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเรื่องทุ่นระเบิด มาเป็นตัวกำหนดนโยบายความมั่นคงของทั้งประเทศ ท่านย้ำว่าผู้นำต้องคิดให้ทันกระแสโลกด้วยซ้ำไป ทุกวันนี้โจทย์ใหญ่ที่ท้าทายความมั่นคงในภูมิภาค มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเขตแดนแบบเดิมๆแล้ว แต่เป็นปัญหาอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ปัญหาพวกนี้มันไม่ใช่โจทย์ระดับชายแดนแล้วนะครับ แต่มันเป็นโจทย์ระดับโลกที่มหาอำนาจอย่างจีนหรืออเมริกากำลังจับตามองอยู่
หมายความว่าแทนที่เราจะจมอยู่กับการรุกพุ่งเรื่องเขตแดน เราอาจจะสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ได้มากกว่า ถ้าเราแสดงบทบาทนำในการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ถ้าเราสามารถเข้าไปจัดการปัญหานี้อย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพ มันจะเป็นการสร้างบทบาทและยกระดับประเทศไทยในเวทีโลกได้มหาศาลเลย มันคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสทางยุทธศาสตร์ แทนที่จะปล่อยให้ปัญหาชายแดนดึงเราให้ติดหล่มอยู่กับที่
พอเราดึงเอาทุกเรื่องที่คุยกันมาวางเรียงกัน ตั้งแต่ความสูญเสียของทหารเราจากทุ่นระเบิดล็อตใหม่คำสั่งหยุดยิงปริศนา การตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันของรัฐบาล ไปจนถึงคำเตือนของนักวิชาการให้มองเกมยาวเนี่ย มันทำให้เห็นเลยว่าสถานการณ์นี้มันซับซ้อนและมีเดิมพันสูงกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันไม่ใช่แค่บททดสอบความพร้อมรบของกองทัพ หรือความแข็งแกร่งทางการทูต แต่มันกลายเป็นเวทีที่สะท้อนวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศให้ประชาคมโลกได้เห็นเลย ว่าเรากำลังจะเลือกวางตำแหน่งของประเทศไทยไว้ตรงไหน ในสมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อนแบบนี้
ซึ่งมันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะยังไม่มีคำตอบนะคะ ในโลกยุคใหม่ที่ชัยชนะมันไม่ได้วัดกันแค่การรบชนะในสนามรบเฉพาะหน้าอีกต่อไป แต่เป็นการวางตำแหน่งของประเทศในเกมระยะยาว การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความสูญเสียซึ่งหน้า มันจะสร้างความได้เปรียบหรือเสียเปรียบเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศในระยะยาวกันแน่ และอะไรคือเส้นแบ่งที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างการตอบโต้อย่างสมศักดิ์ศรีเพื่อรักษาเกียรติภูมิ กับการเดินหมากที่สุขุมรอบคอบ เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของชาติในภาพรวมคะ